สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ และตอนนี้เราอยู่ในเกม Call of Duty World at War ภาคที่ แปด แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็กลับมาด้าน <laughs> แต่กลับมาที่สมรภูมิแนวรบด้านตะวันออกของยุโรปนะฮะ ระหว่าง <laughs> เยอรมันและโซเวียตนะฮะ โอเค มา
We will watch as Sula falls, along with all those foolish enough to stand in our way.
อ่า ตอนนี้เขาก็ โซเวียตก็กลับกลายเป็นฝ่ายบุกอย่างเต็มตัวแล้ว ตอนนี้เยอรมันก็ กลายเป็นฝ่ายตั้งรับ อย่างเต็มตัวเหมือนกัน มา Blood and Iron สิบหก เมษายน ปี พันเก้าร้อยสี่สิบห้า เซโร ไฮเยอรมนี เฮ้ย อาวา โอ
The
้
Ready the flamethrower!
เฮ้ย กด G Flamethrower
Take a closer look at those rats on the horizon!
เช็ด
They will be the first
เย็ดเก้เราได้เล่นเป็น ที สามสิบสี่อย่างนั้นเหรอ ว้าว เออ เอาสิ วิ่งไปไหน เฮ้ยทำอะไร โอ้ยโอ้ย อืม โดนไฟสฟ้ายิง ฮ่า
First of many, my friend.
วายยิงไม่โดน เอ้ายิงมันไม่โดนเหมือนกัน เออ ปืนไฟ ปืนไฟ อย่าไปปืนไฟ ฮ่าฮ่าโอ้ย ยิงมาจากทางไหนเนี่ย ตรงโน้นหรือเปล่า
Two down! Enemy tanks! Straight ahead!
มองไม่เห็น ผมอาจจะต้อง โอ้ย มันอยู่ไหนวะ โอ้
Enemy tanks! Straight ahead!
ผมมองไม่เห็น เฮ้ย เห็นแล้ว ควันเยอะมากฮะ ฮ่า ยิงอีก เรียบร้อย อู้ไปต่อ เอาว่าเราได้เป็น ที สามสิบสี่
Burning Germans right now!
โว้ว ผม เออ ใช้มุมให้เป็นประโยชน์ เออ เออ โอ้ย ตรงนั้นก็มีนี่ว่าอือ น้ำกระจาย โอ้ย
Get us out of here!
เฮ้ย ไอ้พวกเยอรมัน มองไม่เห็นครับมองไม่เห็น เออโอ้ยเจ็บ โอ้โหอยู่ บนนั้นเออ ใช้มุมมันถอยแล้วยิง ฮ่าฮ่า ดัสปดันยา ลาก่อน เออพยายามยิง ฮ่าฮ่า ตรงไหนต่อวะ โอ้ย ตรงไหนนักหนาครับเนี่ยแป๊บนึงนะ รถถังทางซ้ายเขาบอกรถถังทางซ้าย เฮ้ยแต่ข้างหน้าก็มีนะรถถังเนี่ย ยิงยิงเฉย โอ้ยขุด อือ อือ ระเบิด รถถังทางซ้ายนี่อยู่ไหนครับ โอ้อยู่ตรงนี้ไงอือนี่ไง ใช่ไหมใช่ อ่าต่อไปก็มาแล้วเยสป้อมบิน อ่าไปต่อ ไปต่อเลยฮะไปต่อ มีลงเรือไหม โอ้ยเจ็บ ปืนใหญ่เยอรมัน ทางไหนอีกวะ เอาหอคอยไปก่อนเลย เอ้ย ชูโรไร เป้าแดงยิงไปก่อน เออป้อมบินเย้ ตรงนี้ไงตรงนี้ ยิงซ้ำเพื่อความแน่ใจ อันนี้คืออะไรบังเกอร์เหรอ โอ้ย Infantry Transport ทางขวาโอ้ ลานไงเอาผิด ขุดดินอีกแล้ว เออ เรียบร้อย เยี่ย โอเคแล้วถัง เออข้างบน เออ ยิงอีก ฮ่า ไม่นึกเลยว่าจะได้มาขับ จี สาม สี่ เออ เออ เรียบร้อยปืนใหญ่ทำลาย ว้าว เออ ตรงนั้นหรือเปล่า Onward ขึ้นไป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  ทางไหนครับเฮ้ยขอคอยยิงก่อน ไม่มีความปราณีโว้ย เอ้ย เออ ระเบิดฮ่าฮ่า กองทัพ เอ้ยยานเกราะกองทัพแดงเกรียงไกรเขาจะไปทีสามสิบสี่ อืมเข้าใจไหม <laughs> เออไปทางนี้ใช่ไหม น่าจะใช่ใช่แหละ โอ้ อืม ไอ้นี่เป็นไทเกอร์สองไปละ โอ้ยผมพยายามอยู่ อ้า เอ้ย เอาเว้ย ยิง อุ๊ย อ๋อฮะ ดาสปดันยา yeah โอ้ยไม่แล้วแพนเทอร์ โอ้ โอ้ ผมยิงอยู่เรสนอฟ ผมพยายามยิงอยู่ ทำไมทางขวานี่ไอ้ทางซ้ายนี่ยิงเราได้จังเลย อืม นี่ไงผมโดนอีกแล้วเนี่ย โอ้ ไม่น่าใช่นี้นะ ยิงเข้าไป โอ้ยในนี้เออ อืม นี่ไง ตัวต้นเหตุ เฮ้ยโหเยอะจังเลย
Destroy the tower! Straight ahead!
ทำลายหอคอย อืม ก็ทำลายไปแล้วอ๋อหอคอยนั้นอือเรียบร้อยฮ่าฮ่า เฮ้ยอะไรทางขวา โอ้ยไม่ใช่ทางขวาแล้วข้างหน้าอันนี้ข้างหน้าอืม ยิงเข้าไป ยิงโอ้ อือ นี่แหละ
Good work, Dimitri.
อ่าฮ่า งานดีมากดิมิทรีโอ้ เต็มเต็มเลย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยยังไม่หมดเฮ้ย จะไม่หมดเลย อืม อืม ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วจะเอางี้ใช่ไหม เราขึ้นทางนี้ได้ไหม เฮ้ยขึ้นได้ อ๋อขึ้นไม่ได้โถ่เอ้ยนึกว่าขึ้นได้ เออ ทำไมรถถังเราเหลือแค่สองคันวะ อืม มีจอดรอเราด้วยนะ โอเคอุ้ยบังเกอร์ข้างหน้ายิงก่อนเลย โอ้ย
Enemy tanks! Straight ahead!
เดี๋ยวไม่มีแทง อืมแป๊บหนึ่งขอสวนแฮนด์เช็คก่อนแป๊บหนึ่ง ฮะ ไอ้กระทู ทำลายบังเกอร์ก่อน โอเคเราน่าจะไปเผชิญหน้าไทเกอร์ทูด้วยละมั้ง โอ้ย โอ้ ว้าย รู้แล้ว enemy tank สิ เออ อ่ะฮะโอ้ย อืม ไหนอยู่ตรงไหนอีก บังเกอร์บังเกอร์ เป็น ที สามสิบสี่ที่ reload กระสุนโคตรเร็ว ผมมองไม่เห็นเลยอะฝุ่นดินไป Fire ยิงอยู่ ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่ นี่ระเบิด อุรา กระดิบกระดิบกระดิบ
We will prepare for the final push to the train
โอ้ อืมอยู่ใกล้ขนาดนี้เลยหรือ ฮ่า อันนี้มาสหายอุ้ยข้างหลังกันเหรอทำไมเมื่อกี้เหมือนยิงไม่โดน นี่แด ป้อมบินฮ่าฮ่า โอ้โหมาแอบกันตรงนี้ ทำไมกูยิงไม่โดนวะ เออมันต้องโดนอย่างนี้ดิ อ๋อแขนขาด ไป ไหนทางไหนต่อตรงนี้โอ้โหหอคอยอืม เออ ทำไมเหมือนมันเหมือนไม่โดนวะ นี่แหละ ทำไมมันเหมือนไม่โดนหอคอยแปลกๆนะ ยานเกาะมายานเกาะอุ้ยยิงไม่โดนหรอกเว้ย มองไม่เห็นครับมองไม่เห็นมันอยู่ไหนวะ โอเค โอ้ โอ้ เจ้าชนะข้าไม่ได้หรอกข้าอยู่สูงกว่าข้าเอ้ยข้าอยู่สูงกว่าข้าอะไรข้าอยู่สูงกว่าเจ้าเยอรมันอือ อือ ยิงอยู่ ยิงจนกระสุนจะหมดแล้วเนี่ย มันโดนบ้างไหมเนี่ย เออระเบิดสักทีโอ้ รถถังคันต่อไป คันต่อไป คันต่อไป เฮ้ยมันถอยมันถอย เออ เออระเบิดสักทีโอ้ นี่แหละ ฮ่าฮ่า ไหนรถถังตรงไหนอีกครับ เออเยอรมันในสนามเพลาะ สนามเพลาะอ่ะ เจ ยิง ไหนคิงไทเกอร์ไหนวะ นั่นมันแพนเทอร์ไม่ใช่เบอร์ ฮ่าฮ่า ไหนคิงไทเกอร์ ไม่มีนะเรสนอฟ เฮ้ยทำไมเหมือนทะลุอะ ต้องลงไปใช่ไหม เออมันต้องโดนอย่างนี้ดิ นี่ โอ้มีศัตรูอยู่ตรงสนามเพาะเต็มเลยเพราะฉะนั้นปืนไฟ ฮ่าฮ่า กลายเป็นมะพร้าวเผาให้หมดกล้วยปิ้ง โอ้โห มันเอา มันเอาอืมกล้ามาก โอ้ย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  มันเอามัน มันเอาปืนไรเฟิลยิงรถถังคิดว่าจะเจาะเราเข้าเหรอฮะ ผมเห็น สิ่งนั้น อ่าทำไมมันไม่พังวะ เออเอา Panther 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 อืม อืม เออ เรียบร้อย Panther กระจายว้าวมีตรงนี้อีก เอ้ย ตีแหละไม่พังสิวะ ไอ้พังเซ่พัง เย่ หายด้วยแล้วก็พัง ตรงนู้นอะไรยิงได้ไหมยิงได้ โอเคเราต้องไปทางนู้น ไปเดี๋ยวเราคันเดียวแล้วเหรอวะ โอ้ อุ้ย อุ้ยทำอะไรล่ะ โอ้ยพวกนายทำอะไร อืม แต่ตรงนี้ยังมีหอคอยอยู่เพราะฉะนั้นทำลาย ทำลาย เออ อ่างานดีมาก มันมันบังอะแป๊บนึงนะ เอ้าไปไม่ได้ สงสัยต้องไปอีกทางหนึ่ง ตรงนี้ใช่ไหม น่าจะตรงนี้แหละ อ่า อ่า นี่ไงทางนี้ นี่ทำอะไร ทำอะไรครับผม นี่ไง มาแล้ว <laughs> นี่คือชัยชนะสวยงามของเรา เส้นทางสู่เบอร์ลิน อุรา
Fortune smiles on us. In Berlin, the Germans will truly see what they have unleashed.
ในเมืองเบอร์ลิน
In the midst of all the blood, the bullets, and the dead, I found that an old friend was still very much alive.
อ่า โอเค โอ้ ตอนนี้เราจะไปเบอร์ลินกัน
Dmitri Petrenko.
แล้ว
I saw this man cheat death time after time at the siege of Stalingrad. As long as he lives,
ข้ามองเห็นคนโกงความ
the heart of this army cannot be broken.
ตายในสตาลินกราด
He makes us all proud.
เขาทำให้พวกเราทุกคนภูมิใจ